ในจังหวัดหนึ่งของประเทศไทย มีโรงพยาบาลเก่าแก่ที่ถูกทิ้งร้างมานานหลายปี โรงพยาบาลนี้เคยเป็นสถานที่รักษาผู้ป่วยมากมาย แต่หลังจากเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่ โรงพยาบาลก็ถูกปิดตัวลงอย่างถาวร โรงพยาบาลเก่าแก่แห่งนี้เคยเป็นสถานที่รักษาผู้ป่วยที่มีชื่อเสียง ด้วยสถาปัตยกรรมที่งดงามและการบริการทางการแพทย์ที่ทันสมัยในยุคนั้น โรงพยาบาลมีอาคารหลายหลังที่สร้างด้วยอิฐและไม้ มีสวนสวยงามล้อมรอบเพื่อให้ผู้ป่วยได้พักผ่อนและฟื้นฟูสุขภาพ ภายในโรงพยาบาลมีห้องพักผู้ป่วยที่สะอาดและเป็นระเบียบเรียบร้อย มีห้องผ่าตัดที่ทันสมัยและอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ครบครัน นอกจากนี้ยังมีห้องพักฟื้นสำหรับผู้ป่วยที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษ และห้องคลอดที่มีการดูแลอย่างใกล้ชิดสำหรับคุณแม่และทารก แต่แล้ววันหนึ่ง เหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่ที่ทำให้โรงพยาบาลได้รับความเสียหายอย่างหนัก อาคารหลายหลังถูกไฟเผาผลาญจนไม่สามารถใช้งานได้อีกต่อไป ผู้ช่วยและบุคลากรทางการแพทย์ต้องอพยพออกจากโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน โชคดีที่ไม่มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ แต่ทว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นทำให้โรงพยาบาลต้องปิดตัวลงอย่างถาวร หลังจากเหตุการณ์ไฟไหม้ โรงพยาบาลก็ถูกทิ้งร้าง อาคารที่เคยงดงามกลับกลายเป็นซากปรักหักพัง มีต้นไม้และเถาวัลย์ขึ้นปกคลุมไปทั่วบริเวณ บรรยากาศที่เคยสดใสกลับกลายเป็นเงียบเหงาและน่ากลัว มีเรื่องเล่าขานถึงเสียงร้องไห้ของผู้ป่วย ที่ยังคงดังก้องในยามค่ำคืน และเงาของบุคลากรทางการแพทย์ที่ยังคงเดินตรวจตราอยู่ในห้องพักผู้ป่วยที่ถูกทิ้งร้าง เรื่องราวของโรงพยาบาลร้างแห่งนี้กลายเป็นตำนานที่น่ากลัว และเป็นที่สนใจของผู้ที่ชื่นชอบเรื่องลี้ลับ และเรื่องผีสาง หลายคนที่กล้าเข้าไปสำรวจต่างก็เล่าถึงประสบการณ์ที่น่าขนลุก และเหตุการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ หญิงสาวคนหนึ่ง เธอเป็นพยาบาลที่ทำงานในโรงพยาบาลแห่งนี้เมื่อหลายปีก่อน เธอเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีและรักในอาชีพของเธอมาก เธอมักจะดูแลผู้ป่วยด้วยความเอาใจใส่และความเมตตา แต่ในคืนหนึ่งที่เกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่ เธอกำลังอยู่ในห้องผ่าตัด เพื่อช่วยชีวิตผู้ป่วยคนหนึ่ง ไฟเริ่มลุกไหม้อย่างรวดเร็ว เธอพยายามช่วยผู้ป่วยออกจากห้องผ่าตัด แต่เธอกลับติดอยู่ในห้องนั้นเอง เธอถูกไฟคลอกและเสียชีวิตในสถานที่เกิดเหตุ ร่างของเธอถูกพบในสภาพที่น่าสลดใจ และตั้งแต่นั้นมาวิญญาณของเธอก็ยังคงวนเวียนอยู่ในโรงพยาบาลร้างแห่งนี้ และนานจนกว่าอีกหลายวันต่อมา จะมีผู้เข้ามาพบเห็นร่างของเธอ ผู้ที่เคยพบเห็นวิญญาณของเธอ มักจะเห็นเธอสวมชุดพยาบาลสีขาวที่มีรอยเลือดเปื้อนอยู่ เธอมักจะปรากฏตัวในห้อง ห้องผ่าตัดที่เธอเสียชีวิต และบางครั้งก็จะได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆของเธอ หากใครที่เข้าไปในโรงพยาบาลร้างแห่งนี้ และได้ยินเสียงร้องไห้ของเธอ เขามักจะต้องพูดกับเธอด้วยความเคารพและบอกว่า เรามาที่นี่เพื่อช่วยเหลือ ไม่ได้มาทำร้าย หากทำเช่นนี้ วิญญาณของพิมพ์ก็จะสงบลงและไม่ทำอันตรายใดๆ แต่ถ้าหากใครที่ไม่เคารพหรือทำให้เธอโกรธ พวกเขาอาจจะพบกับเหตุการณ์ที่น่ากลัว และไม่สามารถออกจากโรงพยาบาลได้อีกนาน คืนหนึ่ง มีนักศึกษากลุ่มหนึ่งตัดสินใจที่จะเข้าไปสำรวจโรงพยาบาลร้างแห่งนี้ เพื่อถ่ายทำสารคดีเกี่ยวกับสถานที่ผีสิง พวกเขาเดินผ่านห้องผู้ป่วยที่เต็มไปด้วยฝุ่นและเครื่องมือแพทย์จำนวนหนึ่งที่ถูกทิ้งร้าง บรรยากาศทุกอย่างดูเงียบสงบ จนกระทั่งพวกเขาได้ยินเสียงร้องไห้เบาๆ ดังมาจากห้องผ่าตัด เมื่อพวกเขาเข้าไปในห้องผ่าตัด ก็พบกับเงาของผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งอยู่บนเตียง เธอสวมชุดพยาบาลสีขาว และมีเลือดไหลนองออกมาจากท้อง นักศึกษาทุกคนต่างตกใจและพยายามวิ่งหนี แต่ประตูห้องผ่าตัดกลับล็อกเองอย่างน่าประหลาด อีกทางหนึ่งของมุมห้อง พวกเขายังได้เห็น หญิงสาวคนหนึ่ง สวมชุดคนไข้สีขาว และมีเลือดออกมาจากปาก เลือดนั้นเป็นลิ่ม ทะลักออกมาอย่างไม่รู้จบ เสียงร้องไห้ของผู้หญิงเหล่านั้นก็เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ เธอก็ลุกขึ้นเดินเข้ามาหาพวกเขา และนักศึกษาทุกคนต่างพยายามหาทางออก แต่ก็ไม่สามารถหนีไปได้ จนกระทั่งหนึ่งในนักศึกษาตัดสินใจพูดกับเธอว่า
ขอโทษค่ะ เรา เราไม่ได้มาตั้ง เราไม่ได้ตั้งใจมาลบหลู่ เรามาที่นี่เพื่อถ่ายทำสารคดี ไม่ได้มาทำร้าย ไม่ได้คิดร้าย ไม่ได้มาขโมยของอะไรเลยค่ะ
ทันใดนั้น หญิงสาวคนนั้นก็หยุดร้อง และพูดว่า
ฉันอยากให้เธอช่วย ฉันถูกทิ้งไว้ที่นี่ และไม่มีใครมาตามหาฉันเลย
นักศึกษาทุกคนต่างรู้สึกสงสาร และพยายามหาทางช่วยเหลือเธอ แต่เมื่อพวกเขาหันหลังกลับไปมองอีกครั้ง ผู้หญิงคนนั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย หลังจากเหตุการณ์นี้ นักศึกษากลุ่มนั้นก็ออกจากโรงพยาบาลร้างไป และไม่กล้ากลับเข้าไปอีกเลย แต่พวกเขาก็ไม่เคยลืมเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคืนนั้น และเชื่อว่า ผู้คนเหล่านั้นยังคงรอคอยความช่วยเหลืออยู่ในโรงพยาบาลร้าง อาจจะก่อนหน้าที่โรงพยาบาลถูกไฟไหม้ จนกระทั่งถึงทุกวันนี้